นะครับ ได้เข้าร่วมตรวจสถานที่เกิดเหตุกรณีเกิด เหตุยิงลูกระเบิดยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะฮะเมื่อคืนนี้นะครับ ตอนเวลาประมาณสี่ทุ่มเศษนะครับ ก็วันนี้ทีมงานแล้วก็พร้อมพวกนะครับ ก็ทั้งพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเนี่ยก็มาร่วมตรวจสถานที่เกิดเหตุ ก็ยืนยันว่า จุดที่ได้รับแจ้งเนี่ยมีอยู่สองจุดนะครับ จุดแรกก็คือบริเวณ ในกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสแจ้งวัฒนะบริเวณบ้านทรงไทยเนี่ยครับ ก็จากการตรวจสถานที่เกิดเหตุในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็พบว่า เป็นลูกระเบิดยิงแบบ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ หัวระเบิดนะครับ ซึ่งซึ่งยิงมานะครับ เราเก็บชิ้นส่วนสะเก็ดระเบิดได้นะครับ จุดที่สองเนี่ยก็คือที่ภายในปตอนะครับ ก็ เดี๋ยวรอประสานจะเข้าไปตรวจที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เห็นไหม
สะเก็ดระเบิดนี่เป็นเป็นอะไรอะครับที่เก็บ
อะไรนะครับ
สะเก็ดระเบิดนี่เป็นอะไร
ก็ยืนยันว่าสะเก็ดระเบิดที่เราเก็บได้เนี่ยเป็นลูกระเบิดยิงแบบ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ชนิดชนิดหัวระเบิดนะครับชนิดหัวระเบิด
เป็นหัวธรรมดาใช่ไหมครับไม่ใช่
หัวธรรมดาครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หัวระเบิด ไม่ใช่ไม่ใช่หัวระเบิดเจาะเกาะนะครับ หัวธรรมดา
ทิศทาง
คือในเบื้องต้นเนี่ย คือเดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า จากการดูสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเราเห็นหลุมมันถูกขุดไปแล้วนะเพราะเมื่อคืนนี้ทราบว่ามีส่วนของ ทหารเข้ามาตรวจสอบในพื้นที่นะครับ แล้วก็ เราก็ยังไม่สามารถที่จะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะดูร่องรอยการสาดของสะเก็ดร่องรอยของหลุมระเบิดว่ามันจะไปได้ทิศทางใดนะครับ เพราะดูตรงนี้เนี่ย จุดนี้เนี่ยพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วก็จุดที่ตกเนี่ยน่าค่อนข้างจำกัดมาก